นี่อันนี้คือหยอดอะไรครับพี่
น้ำเปล่าครับ
เพื่อ
เพื่อให้มันประสานกันครับ
อ๋อเวลามันแปะร่วมกันนะ อันนี้วิธีการทำปาท่องโก๋นะครับ ชื่อร้านอะไรเอ่ย ครับ ดูวิธีการทำตัวปาท่องโก๋นะครับ
ค่ะ
ตี๋บ้านโป่งใช่ไหม นี่ดูนะครับทอดปาท่องโก๋นะครับวันนี้มาในงานเจ ตาอ้วนมาดูวิธีการทำปาท่องโก๋ครับ ดู ปกติก็ขายประจำอยู่แล้วเห็นอยู่
3-4 ตัว
นี่ครับของเพียบเลย
ต้องมัดใหม่
โอ้โห ได้เลยเอาทอดโชว์เลยครับ เดี๋ยวตาอ้วนชวนหิวจะ ถ่ายลงเพจให้เลยครับ โห น่ากินมากเลยครับ ดูสีดิโอ้โหเหลืองทองเลย
ค่ะ
นี่ เฮ้ย แล้วก็ต้องควบคุมตัวเองสิ
ใช่
พี่จะทำอะไรเอ่ยยังไงอันนี้คือการติดเอาตัวติดกันใช่ไหม
ครับ
อ๋อเดี๋ยวหย่อนลงไปแล้วเอ้ย หย่อนฮะดู หย่อนนะ โอ้โห ทำเป็นเล่นไวว่ะแผนกล้องไม่ทันเลย นี่ นะ บี้ตัวติดกันก่อนนะให้เขาดูก่อนเขาก็ลงมาในนี้ โอ้โหลอยแล้วเนี่ย ลอยแล้ว ยอดไหมวิธีการทำปาท่องโก๋ ใช่โอ้ทอดสดๆเลยอ่ะ เหลืองเลยอ่ะเหลืองทองเลยน่ากินว่ะ ดูนะครับ ทำเป็นเล่น วันนี้เรามาช่วงเทศกาลเจบ้านโป่งนะครับเราก็ ถูกตาตึงใจร้านปาท่องโก๋ร้านตี๋บ้านโป่งนี่ครับ เขาทำสดๆให้ลูกค้าดู นี่วิธีการทำแป้งตัวทำตัว มาแล้วครับนี่ตัดมาแล้วครับ ยืดครับนี่ อ๋อทำทุกครั้งทำ2เส้นนะพี่นะ
สาม
3เส้นนะ นี่มายืดแล้ว โอ้โหยืดยาวเลย เอาแป้งชโลมชโลมให้มันไม่ติด กดกดกด ตัดเป็นตัว นี่ นี่เป็นไง สามเส้นนะครับทำสามเส้น นะดูทำสามเส้น หาดูยากครับ หาดูยากเพราะว่าไม่เคยตื่นเช้า
เมื่อกี้ก็มีมาถ่ายไปแล้วเขาบอกเขาไม่เคยตื่นเช้าได้
ใช่หาดูยากเพราะไม่เคยตื่นเช้า
ตอนนี้ปาท่องโก๋ขายเย็นด้วยค่ะ
แจ๋วเลยครับยิ่งช่วงเทศกาลเจนะดูนะตัวเขาเพิ่งโยนทอดไปนะครับโอ้โห นี่แล้วจะมีการหยอดน้ำนะให้เพื่อให้เวลาบีบตัวให้ติดกันอ่ะมันจะเป็นแฝดกันอ่ะ แล้วจะมีลูกมาช่วยนะดีน้องมาช่วยด้วย นี่อันนี้ เสร็จแล้วก็เตรียมทอดนี่ครับและที่ทอดก็อยู่ประมาณนี้โหเหลืองน่ากินทุกตัวเลยครับ สุดๆเลย น้ำมันใส่กิ๊กนะครับผม บอกเลย ฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับหน้าร้านโอ้โหของกินโคตรเยอะ ดูดิ โอ้โหมีทุกอย่างเลยเต้าทงเต้าทึงด้วยเนี่ย โอ้โหน่ากินว่ะ โอเคเอาตอนนี้นะครับขอบคุณมากนะพี่ชายที่ให้ถ่ายนะเดี๋ยวรออุดหนุนกันก่อน โอเคครับ